เปียวทำอะไรอยู่กินข้าวกัน
โอ้ยทำบัญชีบริษัทนะ เราต้องทำเอกสารเยอะมากเลยเนี่ย แล้วกว่าจะเสร็จเนี่ยใช้เวลาตั้งหลายวัน
โห แย่เลยอะเอางี้ไหม เดี๋ยวเราแนะนำโปรแกรมดีๆให้ เข้าไปที่เว็บนี้ smeaccount.com smeaccount.com เป็นซอฟต์แวร์โปรแกรมบัญชีออนไลน์ที่ประกอบด้วยฟีเจอร์มากมาย ที่ครอบคลุมทุกความต้องการของธุรกิจ SME อาทิเช่น โมดูลงานซื้อที่ทำได้ตั้งแต่การออกใบสั่งซื้อ บันทึกบิล และทำเอกสารหักภาษี ณ ที่จ่าย โมดูลงานขายออกใบเสนอราคา ใบแจ้งหนี้ ใบส่งของ ใบเสร็จรับเงิน และใบกำกับภาษี โมดูลงานบัญชีที่ผู้ใช้สามารถลงบัญชีแยกประเภทได้เอง และการลงบัญชีอัตโนมัติจากโมดูลงานซื้อและงานขาย โมดูลรายงานมีรายงานงบดุล งบกำไรขาดทุน และงบทดลองสำหรับการบริหาร
ฟีเจอร์เยอะขนาดเนี้ยเราต้องเสียค่าบริการรายเดือนเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อ ตอนนี้ SME Account เปิดให้บริการฟรี
โอ้ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปสมัครเลยดีกว่า